สมรรถภาพหมายความว่าความสามารถ <coughs> ความสามารถของคน จะเห็นได้ว่าอาตมาเจตนามาเน้นเข้าไปหากสิกรรม สมรรถภาพของคนหรือความสามารถของคน เอาไปสร้างปืนสร้างระเบิดสร้างอาวุธฆ่าคน แหม มันเลว มันไม่ได้เป็น เป็นเรื่องของคนเลย มันยังมีใจเหี้ยมโหด มันยังเป็นตัว ยักษ์มาร ทุกวันนี้เนี่ย มันก็ยังไม่หมดไปจากโลก ความรู้ความสามารถ คุณเอามาสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์คุณค่าสิ แต่ไปเป็นโทษ เป็นภัยต่อ มนุษย์ด้วยกันในโลก มันน่าจะได้คิด มันน่าจะมีปฏิภาณปัญญารู้ ความจริงอัน เจริญแล้วมันไม่น่าจะต้องอยู่กันด้วย อำนาจบาตรใหญ่หรืออยู่กันด้วยการเข็นฆ่า ทรมานทรกรรมแม้จะไม่คิดถึงเรื่องของวิบาก จะไม่มีความรู้ถึงกรรมวิบาก ไม่เชื่อกรรมไม่เชื่อวิบากก็ตาม ธรรมดาคนเราฆ่ากันตายเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดี มันไม่เป็นความสมควรหรอก ปฏิภาณสามัญคนก็รู้กัน แต่เขาไม่รู้จักวิธีลดกิเลส เขาไม่สามารถทำให้กิเลสลดจริงจนกระทั่งไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยต่อ ต่อสัตว์นะของของพระพุทธเจ้าสอนถึงขั้นต่อสัตว์เลย ยิ่งต่อคนนี่เราก็ยิ่ง ไม่ควรเป็นพิษเป็นภัยต่อกัน ควรเป็นประโยชน์ เกื้อกูลเสียสละ แก่กันและกัน มันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุด เพราะงั้นความรู้ความสามารถหรือสมรรถภาพเนี่ย อาตมาจึงไม่ เน้นมาโดยเจตนาเลยมาให้ มาสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหาร ไม่เอา จะเก่งขนาดไหนมีความรู้ความสามารถขนาดไหนเอาไปสร้างทางด้าน แม้แต่แวะไปหาเทคโนโลยีก็ไม่เน้นเน้นมาหาพืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นอาหารเป็นสิ่งอาศัยของมนุษยชาติเป็นหนึ่งในโลก อย่างนี้เป็นต้น นะ ก็เป็นเจตนาหรือว่าเป็นความ ตั้งใจจริงๆของอาตมาที่ สื่อนะสื่อ เพลงหรือสื่อความหมายนี้ออกไปสู่โลก คนเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเจตนาอันแท้จริงอะไรของอาตมาเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามัน มันเป็นเขาไม่รู้จัก เอเซนส์ของมันหรือว่าไม่รู้จักแก่น แก่นแท้กันสาระที่แท้ของมัน เขาก็ ก็ฟังกันไปเพลินๆไป ก็ไม่มีปัญหาอะไรอาตมาทำขึ้นมา เพื่อให้ ผู้รู้ นะมีระดับ ของความรู้ที่รับรู้ระดับที่อาตมาสื่อให้ได้ ก็รับกันไปต่อทอดกันไป ส่วนความรู้ในระดับต่างๆนั้นเขามีกันอยู่แล้วคนทำอยู่ในสังคมโลกก็มี เป็นขั้นเป็นตอนก็ทำกันจะได้ครบๆนะ
ไปไหนแล้ว
เพลงนี้ก็แต่งเนื้อร้องมา ในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยสี่สิบหก นะส่วนทำนองนั้นแต่งไว้ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็ เจ็ดสิบเจ็ดปีมาแล้ว นะ แต่งมาตั้งแต่พ.ศ. สองสี่เก้าเก้า ปีนี้หกหกก็หกเจ็ดปีหกสิบเจ็ดปี แต่งมาแล้วก็เอามาทำ อัดเสียงกันปฏิพลเหมวรานันท์แยกเสียงประสาน ลูกชายเข้าปัญญาพล เหมวรานันท์เป็นผู้ร้องไว้แรกเลย ตั้งแต่เพลงนี้แต่งเนื้อร้องแต่งเวอร์ส ท่อนเดียว นะ ใน ปัญญาพล หรือในป๊อปปี้เนี่ยเขา ร้องไว้ท่อนเดียวอาตมาแต่งเพิ่มอีกท่อนหนึ่งเขาไม่ได้ร้อง แต่เขาร้องเหมาะมากเลยร้องเสียงทุ้ม ร้องเวอร์ชันที่ช้าเนี่ย เพราะทีเดียว นะ เดี๋ยวนี้ก็เลย ไม่รู้หายไปไหนแล้วในปัญญาพล นะ ก็อัดมาตั้งแต่เพลงตั้งแต่พ.ศ. สี่หก อัลบั้มจงดิ้นให้แรงดู ลงไปในอัลบั้มจนดิ้นดิ้นจงดิ้นให้แรงดู วางตลาดตั้งแต่ ปีใหม่ นะปีใหม่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็เป็นเพลงโลกุตระนั่นแหละ เป็นเพลงที่แม้ แม้ว่าจะเป็นเพลงที่ บอกถึงเรื่องของการ มีความรู้ความสามารถก็ตาม ก็ชวนกันมาเพื่อที่จะมา สร้างสรรค์เพื่อ เพื่อแผ่เจือจานเอื้อเฟื้อเลี้ยงโลก โดยการเสียสละไม่ได้แนะนำให้ไป เอากำไรกำไรหรือว่าไปเอาเปรียบเอารัดอะไรกัน ก็เอามาจุนเจือกัน มาสร้างกุศลลดกิเลสกัน นะก็เป็นลักษณะของโลกุตระอยู่ดี นะ นี่ก็เป็น เพลง ที่อาตมาแต่ง ที่มั่นใจว่าอาตมานี่แหละเป็นคนแต่งเพลงโลกุตระ
ก็เพลงนี้เข้า
จะมีคนเดียวในโลกหรือเปล่าก็ไม่รู้มันร้องได้ทั้งเวอร์ชันที่ช้าเพลงช้าก็เพราะดี
เราจะต้องมา อ่าเหรอคะอืม
ร้องเร็วก็ใช้ได้ปลุกเร้าดี
ก็ ดีมากค่ะ